สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับฝ้ายอีกแล้วนะคะ กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อนะคะ วันนี้มาอัปเดตคลิปบอนสียามเช้านะคะ ตรงกับวันเสาร์ที่สี่นะคะ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้จะมาอัปเดตเนาะแล้วก็เปิดตู้ใหม่ด้วยนะคะ เป็นตู้ไม้หลักสิบนะท่านผู้ชมคะตัวนี้อยู่ในกระถางสี่นะคะ แล้วก็นอกจากนี้จะมีบอนสีกระถางห้าด้วย เดี๋ยวไปดูก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นว่าวันนี้นะคะทางคลิปเนี่ยจะมีประมาณไหนเนาะท่านผู้ชมจะได้เลือกดูถูกว่าจะดูอ่าสนใจช่วงกลางช่วงต้นช่วงกลางช่วงปลายเนาะถ้าเป็นเปิดคลิปมานะคะ จะเป็นไม้หลักสิบนะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรา กลับมาดูกันนะ เดี๋ยวฝ้ายพาไปดูต่อ แล้วตัวนี้นะคะจะเป็นไม้กระถางห้านะคะท่านผู้ชมค่ะก็ประมาณร้อยต้นๆนะคะ ก็มีนะท่านผู้ชมค่ะเนาะประมาณนี้นะคะ กระถางห้านะคะ นี่ก็กระถางห้าเหมือนกันนะคะ ก็ร้อยต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะมีพวกรัตนะรุ่งเรือง รัตนะรุ่งโรจน์นะคะ รัศมีเงินเกาะเกร็ดนะคะท่านผู้ชมค่ะหนุมานประสานกายนะคะ กระถางสี่เนาะก็มีนะคะ ไม้ด่างไม้ป้ายนะคะ ตัวเนี้ยก็จะเป็นไซส์แม่พันธุ์นะท่านผู้ชมค่ะต้นใหญ่ๆมากๆเลยนะคะ ก็หลักร้อยเท่านั้นเองเนาะเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูไม้หลักสิบกันก่อนนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะพรหมพิมานไซส์ตั้งแม่ก็มีสวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะร้อยแปดสิบเท่านั้นเองนะคะ อ่ะใครสนใจนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด นะคะ แต่ถ้าจะ add ไลน์นะคะ add มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะคะ ใครโทรมาก่อนช่วงประมาณ เก้าโมงนะคะ ก็ส่งให้วันนี้เลยเนาะ แล้วก็มีอีกรอบนึงคือรอบวันจันทร์นะคะ รอบจะส่งวันจันทร์สำหรับค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทเหมาๆนะคะ มีโปรซื้อครบ ห้าร้อย จัดส่งให้ฟรีนะคะ ปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ อ่ะตัวนี้ค่ะลูกค้า ตัวนี้จะเป็น ไกลทองประเสริฐนะคะ นี่ค่ะ ไกลทองประเสริฐลูกค้า อยู่ในกระถางสี่นะลูกค้าเอาไป เอาไป ปลูกต่อนะคะ เอาไปเลี้ยงต่อเนาะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็ไกลทองประเสริฐนะคะ ป้ายแล้วนะ สำหรับไกลทองประเสริฐนะ ลูกค้าเอาไปต้นละห้าสิบบาทนะคะ ต้นละห้าสิบบาทนะคะ มีไม่เยอะเนาะ แล้วก็หนุมานเข้าเฝ้านะคะหนุมานเข้าเฝ้า ฟอร์มกำลังน่ารักเลยนะคะ หนุมานเข้าเฝ้ามีประมาณสามกระถาง ตัวนี้ยังไม่ใหญ่มากไปก็ให้ไปห้าสิบบาทเนาะนี่ค่ะ เข้าเฝ้าหน้าชมพูแบบนี้เลย เอาไปห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้ลูกค้ายักษ์ปักหลั่น นี่ค่ะ ยักษ์ปักหลั่น ลักยักษ์ปักหลั่นนะคะ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆป้ายเปิดออกมาแบบนี้นะลูกค้า ยักษ์ปักหลั่นตัวนี้เอาไปเจ็ดสิบบาทค่ะ ยักษ์ปักหลั่นเจ็ดสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีกระถางใหญ่นะลูกค้าร้อยแปดสิบ ตัวนั้นจะเป็นกระถางกระถางห้าเนาะตัวนั้นนะคะ อันนี้มีกระถางเดียวเองลูกค้า อันนี้จะเป็นกวนอิมสองต้นคู่นะคะ เอาไปห้าสิบนะคะ มีกระถางเดียวนะคะ กวนอิม นางไหม นางไหมป้ายสวยๆเลยนะคะ นางไหมนี่มีกี่กระถางเนี่ยลูกค้า สองกระถางเองนะคะ สองกระถางเอาไปกระถางละสี่สิบบาทนะคะ สี่สิบบาท เทพสายลุงค่ะ เทพสายลุงกระถางสี่แบบนี้ ลูกค้าเอาไป เจ็ดสิบบาทนะคะ เจ็ดสิบบาทเทพสายลุงด่างแข้งแบบนี้นะคะ เจ็ดสิบบาท ตัวนี้สวยมากลูกค้า น้องชื่อว่าเศรษฐีสุพรรณนะคะ เศรษฐีสุพรรณน่ะ เปิดหน้าออกมาสวย ตอนนี้ถ้ามองไปมองมาน่าจะกัดสีมาอยู่สองกระถางนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าชมพูเลยลูกค้า หน้าชมพูเลยนะคะ หน้าชมพู นี่ก็หน้าชมพู กระถางละเจ็ดสิบบาทค่ะ กระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะ สำหรับเศรษฐีสุพรรณเนาะ แล้วก็จะมีหนุมานประสานกายลูกค้า ตัวนี้อยู่ในกระถางสี่เนาะ มีหลายกระถางอยู่นะลูกค้า หนุมานประสานกายนะคะ ตัวนี้เอาไปที่ ร้อยแปดสิบบาทเลยลูกค้าช่วงเช้านะคะ ร้อยแปดสิบบาทนะคะ ตะวันชิงภพ ตะวันชิงภพเอาไปที่ สามสิบเท่าเดิมนะคะ อ๋อ อันนี้ก็มีกวนอิมลูกค้า กวนอิมต้นนี้เอาไปสี่สิบนะคะ มีต้นเดียว กวนอิมสี่สิบ บัวสวรรค์กระถางสี่ลูกค้า บัวสวรรค์กระถางสี่นี่เอาไปร้อยห้าสิบนะคะ ร้อยห้าสิบบาท บัวสวรรค์ กระถางสี่เนาะ แล้วก็มีคุ้มทรัพย์ ลูกค้าคุ้มทรัพย์นี่เอาไปสี่สิบบาท เท้าลำไพกระถางสี่ลูกค้าไปเจ็ดสิบนะคะ นาลีบุรพากระถางสี่นี่เอาไปเจ็ดสิบบาท นี่ก็คุ้มทรัพย์นะคะ คุ้มทรัพย์ไฟให้ไปเท่าไหร่นะลูกค้าสี่สิบเนาะ ลูกค้าบอกราคาไฟมาหน่อยนะ บางทีเดี๋ยวไฟแบบราคาตีกันนะคะ <laughs> ขออภัยด้วยเนาะ แจ้งไฟได้เลยถ้าบอกผิดบอกถูก ทศกัณฐ์นี่ถ้ากระถางสี่เอาไปสี่สิบนะลูกค้า ทศกัณฐ์สี่สิบบาท อันนี้แสงสุวรรณมีต้นเดียวนะคะ เอาไปห้าสิบนะคะ ห้าสิบบาท มีอะไรอีกนะ ไม้หลักสิบ อ๋อสีปาด สีปาดลูกค้าเอาไปต้นละสี่สิบบาทค่ะ เห็นอยู่สองต้นนะคะ เอาไปสี่สิบบาท นี่ก็ประสานกาย ตรงนี้จะเป็นไม้กระถางสี่นะคะ ลูกค้าขาตัวนี้ชื่อบุพเพสันนิวาสค่ะ ตัวนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็เทพเทวฤทธิ์นะคะ ตัวนี้จะอยู่ในกระถางสามตัวนี้อยู่ที่เก้าสิบบาทนะคะ อันนี้จะเป็นองค์หญิงทอฝันกระถางสี่ลูกค้า กระถางสี่นี่จะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้เยี่ยมตะวันนะคะ เยี่ยมตะวันบอนป้ายสีแดงๆนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะหนึ่งร้อยบาทค่ะ ชมพูทวีปนะคะ ชมพูทวีปนี่กระถางละห้าสิบห้าบาทนะคะ กระถางละห้าสิบห้าบาทนะคะ ลูกค้า แล้วก็ตัวนี้จะเป็นรัศมีเงินเนาะ รัศมีเงินแผง ตัวนี้หนึ่งร้อยบาท ถ้าเป็นปลาบู่นะคะ ปลาบู่กระถางสี่จะอยู่ที่สามสิบเก้าบาทนะคะ แล้วก็เงินแสนป้ายตัวนี้มีกระถางเดียวนะคะ ตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาท ฝ้ายมาต่อให้ที่ไม้กระถางห้านะลูกค้า ตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นฟอร์มนี้มีกระถางเดียว มีหน่อลูกค้า น้องมีหน่อนะ น้องชื่อว่า มุกดาหาร จังหวัดมุกดาหารมีแค่ต้นเดียว หมายถึงว่าฟอร์มนี้นะคะ น้องมีหน่อ ร้อยห้าสิบบาทค่ะ น้องมีหน่อ ลูกค้าขาซื้อครบห้าร้อยส่งให้ฟรีนะ ต้นนี้นะคะก็จะเป็นมุกดาหารเหมือนกันนะคะ ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกัน วิแต่ต้นนี้มีหน่อ แต่ความใหญ่เหมือนกันลูกค้ารอหน่อได้เลยนะคะ ร้อยห้าสิบบาทเนาะ มหาราช มหาราชนะคะ มหาราชร้อยห้าสิบบาท มหาราชร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้จะเป็นสุพรรณหงส์เรือสุพรรณหงส์ลูกค้า คือมันมันประมาณกระถางสี่นะคะ มีมีสองต้น ลูกค้าไปร้อยห้าสิบนะคะร้อยห้าสิบบาท อันนี้จะเป็นนารีบุรพาค่ะ นารีบุรพา ฟอร์มยังไม่เต็มเท่าไหร่ไปร้อยยี่สิบบาทเนาะร้อยยี่สิบบาทพอนะคะ มาทางนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นอาจารย์คงนะคะ อาจารย์คงใบกลมๆเลยนะคะร้อยห้าสิบบาทนะคะ กระถางห้าเนาะนางรักสดเทวีร้อยยี่สิบบาทนะคะ นางรักสดเทวีร้อยยี่สิบบาทนะคะ ต่อมานะลูกค้าจะเป็นเพชรบ้านปทุมค่ะ ตัวนี้กัดสีแบบสวยๆเลยนะลูกค้าร้อยห้าสิบบาทค่ะร้อยห้าสิบบาท เพชรบ้านปทุมนะคะ อันนี้จะเป็นสุนทรภู่นะคะ สุนทรภู่กระถางห้าใบหนาๆเลยหนึ่งร้อยบาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นรัศมีเงินนะคะ รัศมีเงินตัวนี้เอาไปที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะลูกค้าหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้จะเป็นเท้าหิรันพนาศูนย์มีหลายต้นอยู่ค่ะลูกค้าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทป้ายสวยๆเลยนะคะ นพเก้านพเก้าด่าง เอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนาะ ตัวนี้จะเป็นดารานพรัตน์ลูกค้าดารานพรัตน์ ใส่ตั้งแม่เอาไปเปลี่ยนกระถางเลยสี่ร้อยเก้าสิบเก้าล้นกระถางแล้วนะคะนี่ ล้นแล้วนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนาะ หนุมานสืบมันค่าลูกค้าตัวเนี้ย เอาไปตั้งแม่ได้เลยนะคะ เอาไปร้อยร้อยห้าสิบพอค่ะร้อยห้าสิบบาท โหนี่ก็อาจารย์คง แต่น้องเหลือสองใบลูกค้าเอาไปต้นนี้เอาไปร้อยหนึ่งนะคะ ไก่อัมพันธ์ต้นนี้นะคะร้อยยี่สิบบาท เอาไปร้อยเดียวพอลูกค้าร้อยเดียวพอตัวนี้จะเป็น เบญจรงค์น้ำทองนะคะ เป็นฟอร์ม สองสามต้นในกระถางลูกค้าเอาไปทำจำนวนได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเอาไปที่สองร้อยบาทนะคะ สองร้อยบาท ตัวนี้จะเป็น อันนี้ยังฟอร์มไม่สวยลูกค้าดูต้นนี้ รัตนสินแผงค่ะต้นนี้นะคะ รัตนสินแผง ใบเป็นเงินเงินแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสวยมากร้อยแปดสิบบาทนะคะร้อยแปดสิบบาทเนาะ มาทางนี้นะคะ ลูกค้าตัวนี้จะเป็น เทราปตีนะคะมีหน่อนะคะเหลือต้นเดียวนะคะ รอบที่แล้วขายดีมากเลยต้นละสองร้อยบาทค่ะ สีเป็นแบบนี้ค่ะลูกค้าสวยไหมสวยนะคะนี่ มีหน่อนะคะสองร้อยบาท ถ้าตัวนี้นะคะจะเป็นพรหมพิมานนะคะป้ายเนาะ ทรงไม้แยกหน่อเลยลูกค้าทรงแบบ ทรงใหญ่นะคะร้อยแปดสิบบาท สวยนะคะสวยทุกใบเลยร้อยแปดสิบบาทเนาะ แล้วก็อยู่ในงบหลักร้อยกว่าบาทนะคะแล้วก็มีโปรซื้อครบห้าร้อยส่งฟรีด้วยนะคะคุ้มไปเลยนะลูกค้า เทพเทวาป้ายนะคะร้อยห้าสิบบาทลูกค้ามีหลายต้นอยู่นะคะ ถ้าเป็นหนุมานประสานกายฟอร์มนี้จะสองร้อยห้าสิบนะลูกค้า สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นโชคล่ำซำนะคะ ด่างแบบหน้าชมพูออกมาเลยลูกค้าสองร้อยห้าสิบบาทใหญ่จริงๆต้นนี้นะคะ ใหญ่จริงๆย้ำเลยนะคะ ใหญ่มาก นุ่นก็ผมพิมานร้อยแปดสิบนุ่นก็ร้อยแปดสิบเจ้าสาวต้นนั้นนะคะลูกค้าสามร้อยบาท คือใหญ่และจึ้งมากและสวยมากนะคะ อันนี้คือเพชรสุวรรณโชตินะคะแผงหน่อยเนาะแต่ใหญ่มากจริงๆลูกค้าคุ้มนะสุดๆเลยร้อยห้าสิบบาทนะคะ ร้อยห้าสิบบาทใครอยากได้เก้าทับเอาไปทำแม่ลูกค้า คือเนี่ยคือฝ้ายยังไม่ได้จัดทรงเนาะแต่ลูกค้าคือถ้าจัดเถอะ สวยมากนะคะนี่ดูอย่างต้นนี้ สามร้อยบาทค่ะเก้าทับไซตั้งแม่นะคะ เนี่ยสามร้อยบาท สวยมากเลยลูกค้าเดี๋ยวคัดต้นสวยให้นะคะ อันนี้จะเป็นหลวงตาเมืองนะคะหลวงตาเมืองไซส์ตั้งแม่ลูกค้า สามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท นี่ก็สามร้อยบาทนะคะมีสองต้นเนาะ เกาะเกร็ดไซส์ตั้งแม่แบบนั้นลูกค้าเอาไปสามร้อยนะคะ สามร้อยนะต้นใหญ่มะหึมามากๆเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นหลวงพ่อพูนนะคะ หลวงพ่อพูนลูกค้าเอาไปสองร้อยห้าสิบนะหลวงพ่อพูนกัดชมพูแบบนี้เลย เนาะหลวงพ่อพูนสองร้อยห้าสิบบาทนะคะหลวงพ่อพูนเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบัวสวรรค์นะคะบัวสวรรค์กระถางห้า ตัวนี้จะสองร้อยห้าสิบลูกค้า ตัวนี้สองร้อยห้าสิบบาทนี่ค่ะ นี่เนาะแล้วก็จะมาทางนี้ ก็จะเป็นที่ฝ้ายเก็บไว้นะเก็บไว้ตั้งแม่นะคะ มาดูตรงนี้นะคะลูกค้าณเมืองนนท์นะคะณเมืองนนท์ด่างร้อยห้าสิบบาทกระถางห้านะคะมีกระถางเดียว ศิลาหุ้มทองด่างนะคะร้อยห้าสิบบาทเนาะ เหลือหนึ่งต้นนะคะรัตนารุ่งเรืองลูกค้าเอาไปเปิดด่างเอาละกันนะคะเพราะเขามีเชื้อด่างอยู่นะเห็นไหมคะ ร้อยห้าสิบบาทค่ะมีสองต้นต้นโตๆเลยนะลูกค้า ย้ำเลยนะว่าโตนะคะ อันนี้นะเมืองนนท์แผงนะคะร้อยห้าสิบบาทจะด่างขาวเนาะ นี่ก็รัศมีเงินร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวมาคัดตรงนี้ให้ก่อน นี่ค่ะร้อยห้าสิบบาทเนาะ แล้วก็จะเป็นมณีล้อมเพชรนะคะตัวนี้จะเป็นหน้าแผง สองร้อยห้าสิบบาทนะคะลูกค้าหน้าเปิดๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีเกาะเกร็ดเนาะลูกค้าสองร้อยบาท เกาะเกร็ดอะฟอร์มสองร้อยนะจะมีแบบนี้กระถางห้าเนาะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ด้วย มีหลายต้นอยู่นะลูกค้าอันนี้ชินบัญชรหนึ่งร้อยค่ะ อันนี้จะเป็นดารานพรัตน์นะลูกค้ามันด่างน้อยไปร้อยห้าสิบพอนะคะ ร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้ลูกค้าจะเป็น สีมหาโพธิ์นะคะ สีมหาโพธิ์ไปมีสองต้นนะลูกค้า หมายถึงมีสองกระถางเนาะเอาไปหนึ่งร้อย ร้อยบาทแล้วกันค่ะเอาไปหนึ่งร้อยนะ นี่ค่ะเอาไปหนึ่งร้อยนะคะลูกค้า มาทางนี้กันบ้างนะคะ นี่ไกลทองประเสริฐลูกค้ากระถางห้าหนึ่งร้อยบาท นี่ลูกค้าเกาะเกร็ด เกาะเกร็ดสองร้อย นี่ค่ะ ตัวนี้คือเกาะเกร็ดสองร้อยบาท อันนั้นเมืองใหม่หนึ่งร้อยลูกค้าเมืองใหม่หนึ่งร้อย วิในทองเหม็นในทองเหม็นร้อยห้าสิบบาท ต้นโตๆเลยลูกค้า อันนี้แนะนำเลยปลาบู่ปลาบู่นะคะฟอร์มคู่นะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ อสงไขยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อสงไขยนี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะลูกค้า หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะอสงไขยเนาะ ตัวนี้จะเป็นลูกไม้ลูกค้าลูกลูกไม้หน้าชมพู สามต้นในกระถางปลูกรวมกันนะคะ เอาไปหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทนี่ยักษ์ปักหลั่นลูกค้าฟอร์ม ฟอร์มร้อยแปดสิบบาท ร้อยแปดสิบบาทนะคะ แล้วก็มีพันดาวเนาะ พันดาวจะได้หนึ่งร้อยบาทนะคะ พันดาวหนึ่งร้อยบาท อันนี้เจ้าปอแก้วหน้าชมพูนะคะสองร้อยบาท เดี๋ยวฝ้ายขออนุญาตจบคลิปไว้เท่านี้นะลูกค้าอุ้ย ต้นนี้สมบัติสยามค่ะร้อยห้าสิบบาทลูกค้า ร้อยห้าสิบบาทนะคะ สมบัติสยาม นางวิชุดาป้ายนะคะ ร้อยห้าสิบบาท ชัยชนหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ เดี๋ยวไฟจบคลิปไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะคะ